สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่18มีนาคมคศ2023นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยง 15เป็นต้นไปนะครับช่อง3ยิงสดถึงบ้านท่านนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก168นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับที่พักยก168นะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวได้ตลอดนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีก1ตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับเงินอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับมวยพักยกระบบใหม่มั่นคงปลอดภัยผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีนะครับสมัครเลยนะครับที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ของผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟเองนะครับ ครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่1ในรายการ มาถึงคู่ที่1ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรดอลล่าร์นายกการอบจ.อุบลหรืออู๊ดเมืองอุบลหรือสบริสุทธิ์หรือส รัชภูมินะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมิหรือหลักหายลั่นศรีขอรภูมินักชกจากเมืองสุรินทร์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด102ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรดอลล่าร์นายกการอบจ.อุบลนะครับชั่งน้ำหนักได้ 102.8 ลดไป 0.8 นะครับส่วนทางด้านเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมินะครับชั่งน้ำหนักได้ 102.4 ลดไป 0.4 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมินะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องแล้วก็เตะขวาต่อยขวาขวางหน้าดันแทงแล้วก็เป็นมวยฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงชกสูงครับอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมินะครับส่วนสไตล์การชกของน่านเพชรดอลล่าร์นายกการอบจ.อุบลนะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพนะครับเกาะติดคิดตังก็ว่าได้นะครับเตะขวาต่อยขวาครับแล้วก็ลัดตีเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับ วันนี้จะตีได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรดอลล่าร์ นายกการอบจ.อุบลนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่กับ อู๊ดเอกบางไทรหรืออู๊ดอุบลนั่นนะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านเพชรดอลลาร์นายกการอบจ.อุบลนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรนารายณ์ศักดิ์สุรินทร์เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2566 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับมาชนะน็อกทางด้านราชประชา BS มวยไทยในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 20 มกราคม วันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับโทษทีที่ดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรดอลลาร์นายกการอบจ.อุบลนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมิกันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนทางด้านแสงพนาเล็กสันติอุบลที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านเพชรน้ำหนึ่งโรงเรียนกีฬาศรีสะเกษเมื่อที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมินะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรดอลลาร์นายกการอบจ.อุบลนะครับมวยเข่าในอาชีพวันนี้เกาะติดคิดตังนะครับคู่ที่ 1 ผมออกไปที่ทางด้านเพชรดอลลาร์นายกการอบจ.อุบลนะครับให้ไป 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านทันเทพตอรามินทาหรือทันเทพสจิตประเสริฐหรือเสือเอกมัยบางมัดคลองตันนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด102 ปอนด์เจอทางด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์หรือกิติมวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายสจ.เล็กเมืองนนท์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านทันเทพสจิตประเสริฐนะครับชั่งน้ำหนักได้102เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ก็ชั่งได้102เท่าพิกัดเช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์หรือกิติมวยไทยนะครับก็เป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นนะครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มดีแข็งแกร่งแข็งแรงไปปลายมีฮึดตลอดครับมีก๊อก1ก๊อก2ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านทันเทพสจิตประเสริฐกันบ้างนะครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมล็อกคอ ตีเข่าเหนียวแน่นแล้วก็มีเข่ายัดไส้ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับเคยชนะมาครับวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าครับต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านทางด้านทันเทพตอรามินทาหรือสจิตประเสริฐนะครับก็ ไปชนะคะแนนด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2565 ที่กองทัพอากาศดอนเมือง แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านลักภูหลวง เดชเพชรสีทองเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2566 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านทันเทพสจิตประเสริฐหรือเสือเอกมัยบังมัดคลองตันนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์กันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านอิคิวซังสอสละชีพเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2566 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านอิคิวซังสอสละชีพเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ที่วิกหมอชิดนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านทันเทพสจิตประเสริฐหรือเสือเอกมัยบังมัดคลองตันนะครับฝีมือเข่าในเหนียวแน่นล็อกตีครับแล้วก็เหลี่ยมตัวดีเป็นมวยที่ฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับคู่ที่ 2 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านทันเทพสจิตประเสริฐนะครับให้ไปอีก5ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือแท็กซี่ปอประเสริฐยิมนะครับนักชกจาก กุดลิ้นจีครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันนี้เจอทางด้านก้องศักดิ์สอสาตาหรือเงาะบางกะปินะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมิซ้อมอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับอยู่ที่ค่ายมวยสอสัตตาครับจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 127 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 127.2 ลดไป 0.2 ส่วนทางด้านก้องศักดิ์สอสาตาหรือเงาะบางกะปิก็ชั่งน้ำหนักได้ 127.2 เช่นเดียวกันนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านก้องศักดิ์สอสาตานะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพเหมือนกันนะครับสูงยาวเข่าแหลมและก็เตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นมวยสองกาดนะครับ ก็ยืนระยะมั่นคงบู๊ดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของด้านก้องศักดิ์สอสาตรานะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนกันบ้างนะครับเป็นมวยขยันต่อยขยันซอยเป็นมวยเข่าเดินหน้าท้าชนขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้มีหมัดต่อยแล้วก็ ต่อยหมัดคมต่อยหมัดแม่นหลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกมไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่ายืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือแท็กซี่ปอประเสริฐยิมนะครับสมัยก่อนอยู่กับทนายสุพลหนองบัวลำพูนะครับเก่งมากนะครับมวยตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2565 ที่จังหวัดเชียงใหม่ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านประตักเอกปากบางขาข้าวเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2565 ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือแท็กซี่ปอประเสริฐยิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านก้องศักดิ์สอสัตตากันบ้าง ชนะคะแนนทางด้านเมฆชูทางด่วนเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน และก็ไฟต์ล่าสุดนะครับ แพ้คะแนนทางด้าน มงคลเพชรครับตาต้าวัสดุเมืองพลครับ ก็วันที่ 19 มกราคม 2566 ที่จังหวัดชัยภูมิที่ผ่านมานะครับ นี่คือฟอร์มหลังของด้านก้องศักดิ์สอสัตตานะครับ หรือเงาะบางกะปินะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียน หรือแท็กซี่ปอประเสริฐยิมนะครับ เก่าเก๋าเกมแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคง วันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ ให้ไปอีก 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่สุดท้ายถ่ายทอดสดในวันนี้เลยนะครับ ตามมาเลยครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดทางช่อง 3 ประจำวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เพชรพายุสิทธิ์เจทูล หรือตีน้อยคชินนะครับ นักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เจอทางด้านเพชรพฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับ วันนี้ชกกันในพิกัด 100 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูล หรือตีน้อยคชินนะครับชั่งน้ำหนักได้ 100 ปอนด์เท่าพิกัดพอดี ส่วนทางด้านพฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์ชั่งน้ำหนักได้ 100.2 ลดไปจุด2ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านพฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเคยชนะมาครับวันนี้รีแมตช์ไฟต์กันอีกหนึ่งครั้งใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับ ส่วนทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง แล้วก็ดักเตะดักต่อยแล้วก็หลักเหลี่ยมดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลหรือตีน้อยคชินนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านพฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ดอนเมืองนะครับไฟต์ล่าสุดนี่เลยนะครับ ส่วนทางด้านพฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์ก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ดอนเมืองครับคาใจวันนี้เอามาต่อยออกตู้ 3 ครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ วันนี้ผมจะให้มวยแก้มือนะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลนะครับ วันนี้ซ้อมมาดีมาเต็มสูบมาเต็มถัง หวังว่าจะมาสางแค้นโดยเฉพาะนะครับ คู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้าน เพชรพายุสิทธิ์เจทูลนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆ รวยๆ สวัสดีครับ